เอาละทีนี้เรามาดูคุณภูมิธรรม
คุณภูมิธรรมอันนี้เป็นผลมาจากที่ไม่รู้พลังประชารัฐก็ทำตามแรงยุพี่ปองหรือเปล่านะบอกว่า ต้องออกมาสักทีสิออกมาตอนนี้เป็นเรื่องเลย โยนระเบิดใส่พรรคเพื่อไทยก็ตูมตูมตูม
อ๋อหมายถึงว่าตอนนั้นเขาเขากล่าวหาว่าลุงป้อมคือเทวดาที่อยู่เบื้องหลังดิไอคอนนั้นเราบอกว่าไม่ใช่
ใช่ไง อ่าแล้วพี่ปอง ไม่ใช่แล้วทำไม
ส่วนจะเป็นใครอ่ะพลังประชารัฐมีหน้าที่ต้องพูดไม่ใช่เรา
อ่าใช่นี่พอพอพูดปุ๊บเนี่ยนะ
พอพูดปุ๊บหนึ่งสามารถมึงออกไป
หนึ่ง อ่า
สองอักษรย่อมาเป็นตับเลย
มาเลยกอไก่ตอเต่าสอเสือซอโซ่มอม้าหอนกฮูก
เดี๋ยวนะอะไรนะกอไก่ตอเต่าสอเสือ
เอ่อ สอเสือ
ซอเซอร์ซอโซ่มอม้า
เอ่อ มอม้าสอโซ่นี่ไม่ไม่มีนี่ละ
ซอโซ่ไม่มี
มอม้ามี
กอไก่ตอเต่าสอเสือมอม้า
อ่า อ่ามอม้าเนี่ยสี่ห้าคนเนี่ยนะ
อ่า อ่า
ทีนี้
เมื่อวานฉันไปสภาฉันถามเลยสอเสือคนนี้คือคนนั้นใช่ไหมบอกใช่อืม
อ่า อ่าใช่ไหมแต่เมื่อวานก็มีออกมาปฏิเสธกันพันละวันเลย
อ่า ใครบ้างคะ
นะคุณมาม้ามาม้าตอนแรกก็เดากันไปคุณมณพรเจริญศรี
ออกมาเลยช่วยช่วยช่วยคมนาคมที่ชอบเดินตามนายกกันนะไม่ได้เดินตามสุริยะเลยอะนะอืม
เอา ใช่ใช่ ไม่ได้เดินตามสุริยะ คุณคุณมณพรบอกว่าใช่ดิฉันเป็นประธานอนุกรรมาธิการผู้บริโภคจริงสมัยนั้นและมีไอดีไอคอนมาร้องเรียนจริงแต่ว่าเคลียร์จบแล้วเคลียร์จบคือผู้เสียหายได้รับเงินคืนจากบริษัทเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ เรียบร้อยแล้ว
อ่านะ คนมาแถลงข่าวเนี่ยไม่เข้าใจในบทบาทกรรมาธิการ
อืม
นะบทบาทกรรมาธิการไม่ได้ชี้ถูกชี้ผิดนะแก้ปัญหาให้ก็จบไปก็เท่านั้นนะ
ค่ะอืม
อ่าไม่มีเรื่องอื่นใดเอาสสพรรคประชาชนมายืนยันด้วยว่าอยู่กรรมาธิการเดียวกัน
อ่ามณพรแถลงข่าวใหญ่โตเมื่อวานนี้อมอมาไป
อ่านะครับ นะครับ อ่า มาไปแล้วก็
อ่า
สเสือเนี่ยนะ สมศักดิ์เทพสุทินก็บอกว่าผมก็ไม่ได้เกี่ยวข้อง
ผมอยู่กระทรวงยุติธรรมตอนนั้น
นะ อ่า จริงอยู่ว่า ตอนนั้นเนี่ยสามารถเจนชัยจิตวณิชเนี่ยเป็นเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีโอ้แต่คุณไปดูไทม์ไลน์ใหม่นะพรรคปลดออกไปแล้วแล้วก็ตั้งมาใหม่แล้วก็ไม่เกี่ยวกับผมแล้ว
อืม ออกไปแล้วไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวต่อเต่า
อ่าอะไรแบบนี้นะ ต่อเต่าก็ ชื่ออะไรนะอายุน้อยร้อยล้านอ่ะ กล้องหรือต้องนะผม
ต๊อบใช่ไหม นักการเมืองเหรอ
กล้อง เขาเป็นผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทย
อ๋อเหรอ
อายุน้อยร้อยล้านที่ทำรายการอายุน้อยร้อยล้าน
ไม่รู้จักใครคิว
อ่าอ่า กล้องใช่ไหม
กล้อง
อ่าเออเนี่ย
แล้วมาเป็นตอนอ๋อกอไก่คือกล้องอืม
ก็ไก่ก็ไก่เออเออแล้วก็ซอโซ่ก็แซม
อ๋อสอโซ่ก็พี่แซมแล้วตอเต่าอ่ะต่อเต่า
อ่าพี่แซม ต่อเต่านี่แหละกอไก่เนี่ยกล้องกับต้องเนี่ยผมจำผิดอืมนะ
อ๋อ อ๋อต่อเต่าเป็นตักสินได้ไหม <laughs> ไม่ได้เนาะแกจะเก๋เขาจะขนาดนั้นไม่ได้โอเคโอเคอ่ะ
<laughs> อ่านะ
สอโซ่ก็พี่แซมอ่ะ
พี่แซมโอ้พี่แซมนี่โอ้ตั้งนานแล้วออกไปตั้งนานแล้วอ่าครับประมาณทุกคนนี่ไม่ได้เกี่ยวข้องไม่ได้มีอะไรเลย
คือปัดพ้นตัวปัดไปปัดไปปัดไปอ่ะ
อ่าพ้นตัวหมดเลยนะ ปัดไม่พอนะเดี๋ยว จะต้องตั้งทีมเอาคืนโฆษกพลังประชารัฐ
สรวงศ์เทียนทองพูด
ตั้งทีมเลยนะ
อืมอืม
นี่ล่าสุดคุณภูมิธรรมก็มาบอกว่ากำลังให้ฝ่ายกฎหมายดูนะครับว่าจะเช็คบินโฆษกพรรคพลังประชารัฐได้อย่างไงหรือไม่บอกแน่จริงเอาชื่ออย่าอย่าอย่าให้แต่ตัวย่อเปิดชื่อมาเลย
ภูมิธรรม ปิยะต๊ะวิชัยเปิดชื่อออกมาเลยจ้า
อ่า นะถ้าที่มากล่าวหาพาดพิงบุคคลภายในพรรคกันนะตอนนี้ฝ่ายกฎหมายกำลังดูอยู่นะครับเพราะคุณภูมิธรรมบอกว่าช่วงนี้มีการวิพากษ์วิจารณ์แบบไม่อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงแล้วก็เข้าข่ายใส่ร้ายป้ายสีหากเกิดความเสียหายก็ต้องฟ้องร้องกัน
อืม อืม ค่ะ
ก็ ทางโฆษกทางทางทางฝ่ายกฎหมายเขาคงพิจารณาครับว่าเพราะว่าช่วงนี้มันก็มีเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์แบบไม่อยู่บนฐานความเป็นจริงเยอะแล้วก็หลายเรื่องมีลักษณะที่อาจจะมีลักษณะที่เข้าข่ายการป้ายร้ายป้ายสี นะครับฝ่ายกฎหมายก็คงไปดูครับโดยทั่วไปถ้าทำให้เกิดความเสียหายก็คงจะต้องต้องมีการอาจจะต้องมีการฟ้องร้องกันเพื่อทำให้มันเป็นที่ประจักษ์ต่อสาธารณชนเพราะเวลานี้คนที่หยิบเรื่องราวเพื่อที่จะสร้างประเด็นโดยไม่มีฐานข้อเท็จจริงนี้ก็มีหลายส่วนมากเหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่าฝ่ายกฎหมายเขาคงไปดูในรายละเอียด วันนี้มีการกล่าวหาพรรคหลายเรื่องหลายเรื่องยังไม่เคยพูดถึงเลยก็เอามาพูดว่าเราจะขายชาติอย่างนี้หลายเรื่องไม่มี ไม่ใช่มันยิ่งกว่าจินตนาการอ่ะผมว่า นะครับเพราะนั้นการที่มาเอ่ยชื่อตรงนั้นตรงนี้เนี่ยมีหลักฐานเอ่ยเลยครับแล้วก็ผมดูแล้วรายชื่อย่อๆเนี่ยมันก็ไม่ได้มีใครเกี่ยวพันกับพรรคเพื่อไทยโดยตรงนะครับส่วนที่เกี่ยวข้องก็ก็มีมีเหตุผลในการอธิบายแล้วนะครับอย่างไปพูดถึงหมอม้าหมอม้าเขาก็บอกเขาดูแลตามหน้าที่แล้วก็ได้มีการช่วยเหลือแก้ไขทำให้ทำให้ผู้ที่ได้รับความเสียหายก็ได้รับเงินชดเชยคืนไปแบบนี้เป็นต้นว่าเขาทำหน้าที่ในการไกล่เกลี่ยโดยมีหน้าที่โดยตรงที่เขาดูแลสคบหรือว่ามีบางส่วนที่ถูกกล่าวหาก็เขาก็เป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยนานแล้วออกไปนานแล้วเอามาโยงกับพรรคเพื่อไทยไม่ได้อย่าอย่ามองทุกอย่างเป็นการเมืองนะครับอยากให้เอ่อแล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยเป็นการเบี่ยงเบนประเด็นของตัวเองหรือเปล่าอันนี้อันนี้อยากให้พิจารณาให้ถ่องแท้เพราะนั้นถ้าอะไรที่เกินเลยไปก็คงจะต้องมีการเอ่อว่าตามกระบวนการยุติธรรมได้
ค่ะ
อืมนะครับอันนี้อันนี้เป็นเรื่องดิไอคอนนะครับที่มันมีเรื่องคุณภูมิธรรมแล้วก็พรรคเพื่อไทยมันมีหลายเรื่องเรื่องขายชาติ นักข่าวถามว่าเรื่องขายชาติก็ออกมาจากพรรคพลังประชารัฐมีการตั้งข้อสังเกตหรือไม่ว่าเป็นเพราะว่าไม่ได้รวมรัฐบาลหรือเปล่าจึงออกมาโจมตีพรรคเพื่อไทยอย่างหนักซึ่งเรื่องนี้นายภูมิธรรมบอกว่าไม่ได้บอกว่าออกมาจากพรรคพลังประชารัฐนะแต่มองว่ามีการจินตนาการกันไปมากหากเกี่ยวพันกับใครคนนั้นต้องรับผิดชอบหมายถึงว่าไปไอ้เรื่องขายชาติเนี่ยจินตนาการเกินไป
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
อ่านะ นะเราคลั่งชาติจินตนาการนะป่ะคะ คลั่งชาติอ่ะ
คลั่งชาติคลั่งชาตินี่มันเป็นคือ เอ่อเลือดเนื้อ
เออนะ
เอ่อคลั่งชาติดีกว่าขายชาติ
เออ
ถ้าบอกว่าขายชาติจินตนาการถามว่าแล้วเกาะกูดเป็นของใคร
อืม
พูดชัดๆว่าเกาะกูดเป็นของไทย
อืม
พูดสิ เกาะกูดเป็นของไทย เกาะกูดเป็นของไทยเกาะกูดเป็นของไทยพูดชัดๆเลย
เอออย่าไปอ้อมแอมอ้อมแอม
เออ ตลอดมาเนี่ยตั้งแต่สมัยเศรษฐายันสมัยอุ้งอิงแล้วอ้อมแอมเรื่องเกาะกูดมากเกาะกูดเป็นของไทย
อ่า ไม่ต้องไปบอกว่ากัมพูชาเขาไม่ได้อยากได้หรอกเขาไม่ได้เราไม่ได้ถามว่ากัมพูชาอยากได้หรือเปล่าเรา
เราจะไม่ได้สนใจเพราะเกาะกูดเป็นของไทยเหมือนกับว่า
เออ เออ
โทรศัพท์อันนี้เป็นของพี่ปองเป็นของพี่ปองคือของพี่ปอง
อ่า พี่กองไม่ได้อยากได้
พี่ก้องไม่เออไปถามพี่ก้องก่อนพี่ก้องอยากได้หรือเปล่ากันว่าเราทำงานด้วยกันแล้วก็ไปถามว่าพี่ก้องอยากได้หรือเปล่าไม่เกี่ยวอันนี้เป็นของพี่ปอง
ไม่เกี่ยว ของเออของฉัน
เกาะกูดเป็นของไทยไม่ต้องไปถามว่ากัมพูชาเขาอยากได้หรือเปล่าไม่ต้องไปถามให้มันอยากได้ก็ไม่ให้ไม่แต่ใส่เม็ดเดียวหรืออยากได้หรือไม่อยากได้เราไม่ได้อยากฟัง
<laughs> อ่า อืม
เราไม่ได้อยากฟังว่ากัมพูชาอยากได้เกาะกูดหรือไม่อยากได้เกาะกูดเราไม่ได้อยากถามเราไม่ต้องการถามและไม่จำเป็นต้องถามและไม่มีเวลาไปถาม
อืม
ไม่ต้องถาม ไม่ต้องคือไม่ต้องถาม สิ่งเดียวก็คือว่าประกาศไปเลยว่าเกาะกูดเป็นของไทย แค่นี้จบ
อ่า เกาะกูดเป็นของไทยรวมทั้งอาณาเขตเขตจำเพาะทางทะเลที่เกี่ยวเนื่องกับเกาะกูดก็เป็นของไทยของเราทั้งหมดนะเออไม่ต้องไป
จบ จบ กล้าประกาศอย่างนี้ไหมล่ะก็ไม่เคยกล้าประกาศแบบนี้ไงก็ไม่เคยกล้าประกาศด้วยประโยคเหล่านี้ไงคนเขาถึงพูดกันแล้วก็ไปบอกเขาว่าคลั่งชาติคลั่งชาติไปตีตราคนที่บอกว่าเราจะรักษาเกาะกูดไว้ว่าคลั่งชาติ
เออ
แล้วทำไมไม่กล้าพูดอะเป็นรัฐบาลทำไมไม่กล้าพูดถ้าไม่กล้าพูดก็ออกไปให้คนเขากล้าพูดก็ออกมาพูด
เขา อ่า ไปด่าเขาข้างชาติเขาก็สวนกลับว่าก็เดียวขายชาติอ่ะ
เออแล้วคุณทักษิณนะขายมาเท่าไหร่แล้วอ่ะ
<laughs> เป็นยังไงล่ะ
ยิ่งลักษณ์อ่ะขายมาเท่าไหร่แล้วอ่ะ เออประสาท
อ่า